วิธีแก้ไขรูปภาพและวีดีโอในไลน์หมดอายุ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเอ่อเรื่องราวที่เป็นปัญหาของตัวเองแล้วแก้ไขได้ก็คือการโหลดภาพหรือวิดีโอจากไลน์ไม่ได้ พอโหลดแล้วเขาบอกว่าหมดเวลา ซึ่งคนที่ส่งมาให้เนี่ย เราสั่งให้เขาส่งมาให้เนี่ย แค่ประมาณไม่กี่นาทีเองมันจะหมดเวลาได้ยังไง เราก็เลยสงสัยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ แต่มารู้วิธีการเก็บหรือเซฟภาพ โดยไม่ให้มันหมดเวลาได้ ก็คือเวลามีภาพที่ส่งมาทางไลน์แล้วเราจะเก็บภาพนั้นไว้ไม่ให้มันเขาเรียกมันหมดเวลาหรือว่าเอ่อไม่สามารถโหลดดูได้เนี่ย เราก็ต้องเข้าไปที่ที่คีปนะคะ โดยไปที่ภาพนั้นที่เราจะเก็บหรือวิดีโอนั้นที่เราจะเก็บ แล้วกดค้างไว้มันจะขึ้น เออเป็นภาพอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวส่งภาพมาทางด้านนี้ไว้ แล้วเราก็กดตรงตรงตัวที่ว่าคีปนะคะ มันจะขึ้นแถบเขียวข้างล่างว่าคีป แล้วก็จำนวนที่ที่ที่เราจะเก็บใช่ไหมคะ เราก็กดตรงตัวแถบเขียวนั่นเลยด้านล่างนะ เสร็จแล้วมันจะเข้าไปที่คีป เราเราก็อยากรู้ว่ามันไปเก็บที่ไหนใช่ไหม เราก็กดเข้าไปที่ Home ก็คือตัวเป็นรูปบ้านตรงมุม เอ่อ อยู่ทางด้านเขาเรียกซ้ายมือน่ะ เป็นรูปบ้านของของแพลตฟอร์มไลน์เนี่ย มันก็จะขึ้น ตรงเราก็ดูตรงโปรไฟล์กดไปตรงโปรไฟล์เรา มันจะมีตรงสัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูป keep keep ก็คือ K W E P keep ก็คือการเก็บนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนั้น เสร็จแล้วภาพและวิดีโอที่เราต้องการเก็บมันก็จะปรากฏอยู่ในนั้น แล้วก็เราก็สามารถเซฟเอาไปใช้งานของเราได้ หรือว่าเราต้องการดู แล้วมันก็จะไม่หมดเวลา คือทำให้ภาพและวิดีโอที่ส่งทางไลน์ไม่หมดเวลานั่นแหละค่ะ เนี่ยก็คือวิธีหนึ่ง ซึ่งตอนแรกแล้วเจอปัญหามา แล้วไม่รู้วิธีแก้ พอรู้วิธีแก้ไขแล้วก็เลยอยากนำมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าการส่งทางไลน์ทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอเนี่ยบางบางทีมันมีช่วงเวลาหนึ่งมันจะหมดเวลา แต่ที่ตัวผู้เราเองเจอไม่กี่นาทีเองกลับไปเจอเขามีข้อความขึ้นมาอย่างนั้น ก็เลยพยายามหาวิธีแก้ไข ก็เลยรู้วิธีว่ามันต้องแก้แบบนี้ โดยการโดยเข้าไปในเขาเรียกเซฟเข้าไปใน Keep แล้ววิธีการก็ได้บอกมาข้างต้นนั่นแหละค่ะว่าเราจะเซฟยังไง ก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้วิธีแก้ไขและนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ก็เลยนำมาแชร์ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และถ้าคุณชอบที่สังวาลย์นำเสนอนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ